เว้าตัว
สวัสดีค่ะ แม่แม่ FC ค่ะวันนี้
ครับแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับคุณแล้วสวัสดีครับ
น้องถุงเงินตื่นเช้าก็ได้มาอาบน้ำค่ะ อาบน้ำแล้วก็จะ เดินออกกำลังกายค่ะ อาบน้ำเสร็จ ก็จะพาไปเดิน เล่นค่ะ ไปเดินออกกำลังกายค่ะ จะไปซื้อ ขนมก่อนค่ะ เดี๋ยว
ไปจ่ายตลาดร้านค้า ไปจ่ายตลาดไปร้านค้าตัวเนาะ นั่นนั่นนั่นพ่อใหญ่ที่ให้เราเอ้า
อ่า อ่า
เต็มตะกร้าเลยครับ อ้าว
<laughs>
อ้าวเก่งมาก
พ่อใหญ่ให้กระตาแล้ว
เออพ่อใหญ่ขอให้หมานแล้ว มาขอให้ขอแล้วครับ วางก่อน ขอร้านค้า ย่างเล่นก่อน
Are we dreaming? Are we dreaming, dreaming? Are we dreaming? Are we dreaming? Are we dreaming?
เอาเฮ็ดอีหยังอยู่นั่น
โอ้ย มามาแม่แนวกิน โอ้มีเพื่อนมานำ มีเพื่อนมาด้วย พาน้องเดินออกกำลังกายครับ ตอนเช้า แต่ยังกินอีกอ่ะ เอา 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 เอานี่ ไปไม่เจอกัน
อย่าไป เอาเงาบักพร้าว
กินข้าวข้างใน
เดินออกกำลังกายค่ะ
ออกกำลังกายเสร็จเราก็จะไปซื้อขนม พาน้องไปซื้อขนมไปจ่ายตลาดครับ
ใบไผ่ค่ะ โอ้ ได้ <laughs> จกหาหน่อไม้
Are we dreaming? Are we dreaming, dreaming? Are we dreaming? Are we dreaming? Are
อร่อยบ่ลูก
we dreaming?
โอ้ย ปากขาบไปเลย ยังบ่อยากไปอยากกินอยู่ น้องถุงเงินก็มาถึงร้านค้าแล้วค่ะ
ลุงจืดบ่กินเด็ แม่
ครับ
เขาได้ลุงจืดบ่เมื่อวาน
อ่า
อยู่เฮียน
เก็บแล้ว เก็บตะกร้าแล้ว
เก็บเอาเก็บตะกร้าแล้ว
เออมาเก็บเลยถอยหลัง
จ้า
เก็บ
อายางที่ดี
เก็บลูกเก็บไปกินอยู่บ้านเราลูก
อ่ะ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 
เอา
อ่ะ
ใส่ตะกร้าเลยครับเอา
ยายใส่ตะกร้าให้
มา
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ถือเอาลูกถือเอา
เอากี้มาเอากี้มา กี้ เอากี้ใส่ถุงเลยครับมาดูแม่ค้าย่างเอากี้ เอาใส่กระทะเลยครับเอากี้ครับ โอเค
ถือเอาลูกถือเอาไปกินอยู่บ้านเฮา
มา เบิ่งแม่ค้าขายข้าวจี
นี่แม่ค้าขายข้าวจี้ค่ะ
<laughs>
ข้าวเหนียวหมูปิ้งค่ะ
ไปกินที่บ้าน
Are we dreaming? Are we
เอา
dreaming?
ไป
ถึงบ้านแล้วค่ะ
โอเค เอา มา ดูสิ กินอะไรก่อน
นี่น้องจะกินอะไรก่อนเนาะมีข้าวจี
โอ้วันนี้มีเงินเยอะเล่ย มีคนให้ตังค์เยอะเลยโอ้มีคน
ให้คะแนนน้องถุงเงินเยอะแยะเลย
ข้าวจีข้าวจีกินไหม
กินไหม ไม่กินไม่กิน
เอา กินข้าวจีข้าวจีอ้าวกินอยู่ ข้าวจีอย่างดี ก็ อ้อย ข้าวจีครับ เราตอบป้อนให้ดังป้อนแบบนี้
อยากให้พ่อป้อนอีก
กินบ่นุ่ม นี่มา
ด่าง มากวนพี่เฮ็ดหยังลูก ฮะ ด่างไอ้ด่างเจ้าด่างก็มาหา
ลองกินดูหอมแล้วก็อร่อยเอา อ่า เกือบมา เอา โอ้ อย่างอร่อยเลยค่ะ
ให้พ่อป้อนอีก
กินก่อน
ด่างก็ล่อ
อยากกินเป็นไหมเอาดังเอา นี่อยากกินเป็นเป๊ปซี่เอา มานี่มาเริ่ม
ไอ้เป๊ปซี่ฮะ
เป๊ปซี่ก็ที่มากินเนี่ยดังก็มากินอ้าวกินเป็นหมดตัวเลย
แต่ถุงเงินก็อ้าปากใส่
เป๊ปซี่เอา ซี่ก็อยากกินเอา ดังก็ยังมากินอีก อีดังกินไม่เป็นก็ยังไม่มายุ่งขนมเลยดัง
หนูก็ยืน
แหม
อยากกินน้ำพี่อีก
โอ้ขนมแซ่บ
เจ็บกินลูก ดูอาปากรออาปากรอ้
โอ ย
กินนมลูกกินนม
เออ เรื่องสุดท้ายเลยเด้อ
กินนมสามกล่องแล้วก็ขนมแล้วก็ข้าวจี่ค่ะน้องถุงเงินวันนี้กิน3อย่างค่ะ
ดัง อีดังมันก็ทีวี อ้าว
ข้าวจี่ก็กินได้
อีดังก็ย้อยหายย้อยดัง มันไปไหนล่ะ
เห็นแต่ตื่นเลยจะไปทางไหน
อ้าว สวัสดีครับมาแล้ว
ก่อนจบคลิปนี้น้องถุงเงินฝากพ่อ
สวัสดีครับ อ้าว
แม่ FC ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องถุงเงินได้นะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ